ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรไทย สพก
ในบ่อดินนอกจากจะใช้
พร้อมเดินหน้าประเทศไทย
ลำตะเกียบเก็บเลี้ยงหมูอะไรละลายน้ำแล้วสาดให้กินเป็นอาหารครับ
เพื่อคนไทยได้อยู่ดีกินดี
ก็จะใช้เวลาอนุบาลอยู่ประมาณ
พระบาท
3 สัปดาห์ มันก็จะได้ลูกปลาไซส์ประมาณ 3-5 เซนที่ถ้าเกิดว่าหมู่บ้านไหนอยาก จะลองทำเพื่อจะปล่อยลงบ่อ ปล่อยลงบ่อสาธารณะเพื่อที่ว่าจะเปิดทอดแหหรือว่าเปิดตกปลาอย่างเงี้ยเปิดขายบัตรตกปลาอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าดูผสมพันธุ์ของปลาเนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณช่วงฝนนะครับ ประมาณพฤษภา ประมาณตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไป รวมกลุ่มรวมอะไรกันทำอีกทีนึงนะครับสำหรับหมู่บ้านที่มีความสนใจ ครับ ส่วนปลากินพืชเนี่ยสามารถที่จะหาอาหารทำอาหารลดต้นทุนเนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายกว่าปลากินเนื้อ ในการเลี้ยงปลากินพืชเนี่ยผมจะแบ่งย่อยอาหารนะเป็น2อย่าง 1คืออาหารธรรมชาติ2คืออาหารสมทบ อาหารธรรมชาติตัวเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่มันอยู่ในบ่อแล้วเนี่ยเยอะๆแล้วเนี่ยอาหารธรรมชาติเนี่ยปลาสามารถที่จะไล่กินได้ทั้งวันเลยอาหารธรรมชาติเรายิ่งสมบูรณ์เนี่ยเราจะเสียอาหารสมทบน้อยว่าทำไมต้องใช้หญ้าเนเปียหญ้าเนเปียมันมีโปรตีนสูงกว่าหญ้าชนิดอื่นถ้าเกิดระยะตัดมันสัก45วันเนี่ยผมว่าโปรตีนสักประมาณ12เนี่ยเทียบเท่ากับอาหารปลากินพืชเม็ดใหญ่เลยนะครับ อาหารปลากินพืชเม็ดเล็กจะโปรตีนประมาณ16เม็ดกลางประมาณ14เม็ดใหญ่ประมาณ12เฉลี่ยเลย6บาท อาหารเม็ด ประมาณ20บาท ถ้าเกิดเราตีเป็นกิโลนะ6บาท6 4 24อาหารเม็ด อีก20บาทอันนี้เมื่อเช้าผมซื้อมา1กิโล20บาทเราคำนวณว่าเราจะได้อาหารหมักเนี่ยจำนวน10กิโลถูกไหมครับ10กิโลเนี่ย ลำ4ส่วน6 4 24อาหารเม็ด1ส่วน44บาท44บาทเราได้อาหาร10กิโลตกกิโลละ4บาทไม่ถึง5บาทครับเราจะเลี้ยงปลานิลขึ้นมาให้มันได้น้ำหนักปลา1กิโลอ่ะมันจะต้องกินอาหารอยู่ประมาณ1โล8ขีดถึง2โลเอาเราตีเลขกลมๆ2โลแล้วกันนะเพราะว่าค่าอาหารของเราไป40บาทแล้วครับถ้าเกิดเราไปซื้ออย่างนี้มาเลี้ยงกว่าจะได้ปลา1กิโลบ้านเราปลามันเลยแพง ลำ4ส่วน เอาอาหารปลาสักส่วนนึงชอบกินปลากระดี
เออ
อาหารหมักสูตรเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหมักแล้วเนี่ยเราใช้เวลาหมักอยู่10 ถึง 14 วัน
ช้อนขอด
นั่นตัวเมียพี่ค้างเหลืองๆนะตัวเมีย
เอาช้อนขูดขูดขูด
อันเนี้ยตัวเนี้ย แต่มันจะถ้าเกิดดูตรงนี้มันจะมีติ่งเพศติ่งเพศตัวนี้มันจะกลมๆมนๆนะครับ ตัวนี้มันจะกลมๆมนๆ
เป็นปลาแดดเดียวสองสูตรแล้วก็เป็นปลาร้าแบบทอดโอ้ ปลาร้าพร้อมทอด
ซึ่งใครอยากรู้ว่าสูตรยังไง รอชมกันแป๊บนึง ช่วงนี้อยู่ระหว่างการทำปลาเนาะอีกแป๊บเดียว อีกไม่เกิน 5 นาทีเราก็จะทำปลาเสร็จละ
อันนี้สูตรที่1นะคะให้ว่าคือปลา1กิโลเราจะใช้น้ำ1ลิตรการทำปลาแดดเดียวนะคะสูตรที่2นี่เราเหมือนหมักหมูเลย จะมีน้ำปลา ก็ได้ค่ะน้ำปลาปลาหอย2ทัพพี ถ้าเป็นช้อนโต๊ะเราอย่างเงี้ยค่ะประมาณ20ช้อน ต่อไปจะเป็นน้ำตาลนะคะ ต้องเป็นทรายแดง ใช่ค่ะถ้าเป็นทรายขาวเนื้อปลาของเขาจะออกขาวๆซีดๆมัน นะคะอันนี้คือ2สูตรเหมือนจะเป็น3สูตรเพราะว่า จะมีสูตรของการเป็นสมุนไพรด้วย ต่อไปเป็นสูตรที่3ค่ะ สูตรที่3จะเป็นปลาร้านะคะอันนี้จะเป็นสูตรที่1ก่อนนะคะ แรงไม่ควรค่ะ แต่ว่าอย่าบีบเยอะนะมันจะเปรี้ยว
เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรไทย ศพก.พร้อมเดินหน้าประเทศไทย